ครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีชาว YouTube ครับ มาอยู่กับบ่อเดิมครับผมนะฮะ บ่อเมื่อวานนะครับ อยู่กับจารอ๊อดลูกแม่ธรณีเหมือนเดิมครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เสี่ยโบ๊ทยังไม่มาเลย กุญแจรถอยู่กับเสี่ยโบ๊ทครับ ผมต้องรอ <coughs> เช็ครถรอ วันนี้เป็นวันที่ 5 นะครับ ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ วันแรกก็ถมสระทางนู้นครับ ติดกับรถเทรลเลอร์นะครับ ตรงนู้น ป้ายยังอยู่ครับ สระตัวนู้นมวลดินก็ประมาณ 2,800 <coughs> นะครับ แล้วก็มาขุดลูกใหม่ทางนี้นะครับ สระลูกนี้ก็ขุดไป สระตัวนี้ขุดไป 3 วันแล้ว <coughs> เนื่องจากว่าแมคโครยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับ เป็นหลายอย่างอยู่นะครับ อาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ <coughs> ช้า แมคโครจะช้านะครับ ก็เป็นแมคโคร 100 ด้วยนะครับ คลิปเมื่อวานก็ทำฝากท่านสารวัตรเนาะนะครับ ก็จะให้สารวัตรดูมุมสูงบ้างนะครับ นี่แหละครับ มันก็จะได้อย่างนี้ครับ ถ้าสารวัตรทำตามผม ทำเหมือนผมเนี่ยจะได้อย่างนี้เลย แนวเห็นไหมครับ แนวคู แนวถนนมานะครับ นี่ผมยัดถึงแล้ว นี่มานี่ครับ ดินจะไม่มีขาดเลยตรงมุมนะครับ ถ้าสารวัตรทำเหมือนผมนะครับ ผมกำลัง นี่มุมที่ 3 แล้วนะครับ กำลังขุดทอยไปหามุมที่ 4 นะครับ เอ้ย ใช่ มุมที่ 4 นี่แหละครับ ก็ขุดนะครับ ก็ทิ้งไว้ช่วงที่รถเราเอื้อมถึง แต่บางทีสระที่สารวัตรขุดมันอาจจะกว้างกว่าของผมเนาะ อาจจะต้องทอยดินหรือว่าดินอาจจะเยอะข้างหนึ่งเนาะ ก็ไม่เป็นไร ตามหน้างานครับ แต่ว่าไอ้ที่ผมดูๆ มาก็คือการทอยดินนะครับ ของสารวัตรก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่ามันก็ตามหน้างานนะครับ บางทีก็ข้างหนึ่งมันใส่ดินได้เยอะ ข้างหนึ่งมันใส่ดินได้น้อยนะครับ ก็แบ่งดินไป แต่ถ้าเป็น200นะครับถ้าเป็น200ผมขุดวันครึ่งเลยนี่สระลูกนี้ นะครับ ถ้าเป็น200รถใหม่ๆนะครับ ผมขุดวันครึ่งแค่นั้นแหละ เพราะเมื่อกี้มันใหญ่นะครับเพราะว่าความลึกก็ไม่ถึง3เมตรด้วยความลึกอยู่ที่2 เมตร 5นะครับ ดินก็ ไม่ถือกับว่าแข็งนะครับแต่ว่ามันแน่นมวลดินแน่น นะครับ เพราะดินดานจะอยู่สูงมากเลย นะครับดิน หน้าดิน20เซนเองนะครับแล้วก็หินลูกรัง หินลูกรังเสร็จแล้วดินเหนียวเหนียวเสร็จแล้วก็ดาน นะครับ2 เมตร 5ถึงดินดานแล้ว คูผมก็ใหญ่เหมือนกันเนาะแต่ว่าไม่สูงเท่าไหร่ นะครับ ก็ไล่มานี่แหละครับนี่ ไล่มานี่ ไปจบนู่น ฝั่งนู้นก็ใส่ดินเหมือนกันครับ นี่แหละครับนั่นก็คือทางออกที่ผมจะออกไปนะครับ ก็คือเราเริ่มจากตรงนั้นนะครับขุดมาตรงนั้นแล้วก็วน ออกมาแล้วก็กลับไปนู่นคืน ตรงนั้นก็ดินที่จะใส่ ติดถนนฝั่งแดนทางนู้นก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เพิ่มใส่ประมาณอีกเม็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็ดินที่เหลือนะครับดินที่เหลือก็คืออัดไปข้างหลังให้หมดเลย ไปใส่มุมหลังนะครับ <coughs> ตรงนั้นปั้นสูงได้นะครับ ปั้นสูงได้นะครับเพราะว่ามวลดินไปจากนี้จะเยอะอยู่นะครับ มวลดินจากนี้ไปนี่จะเยอะอยู่นะครับแล้วก็ปั้นให้สูงเลย ปั้นให้สูงไว้นะครับแล้วก็ให้รถท่านเดินแนวได้ นะครับแล้วก็ พอสุดมุมปั๊บนะครับแล้วค่อย ทอยดินไปทอยดินไปทอยดินไปไปใส่เต็มครับ ก็ตัดประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ระดับก็จะอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับแต่ถ้ามวลดินเนี่ยจะสูงกว่าตัวโน้นเวลาเราตักใส่นะครับ ไม่เป็นไรตักสูงไว้เลยนะครับแล้วค่อยทอยดินไป ไม่ไกลครับตัวนี้ โยนประมาณ2ทีถึง โอ้แดดออกแล้วครับเมื่อกี้ยังไม่มีแดดเลย ให้ตายสิ เมื่อเช้าฝนตกรินๆครับ เสร็จงานนี้ก็น่าจะหมดงานมั้งเสียโบ๊ทนะครับก็คงต้องจอด อันนี้เป็น ที่ของพ่อตานะครับ ไม่มีงานก็เลยให้ผมมาทำให้นะครับ ไม่มาปักหลักอะไรอีกเนาะตรงนั้น หลัก3หลัก4หลักจะสร้างบ้านตรงนั้นหรือเปล่าหรือยังไง ตรงนั้นน่าจะเอาดินไปถมหรือเปล่าปักเขตปักหลักไว้น่าจะใช่นั่นนะ ต้องเอาดินไปถมอีกแน่นอนเลย เสี่ยโบ๊ทจะเอาดินไปถมมั้ง น่าจะเปลี่ยนแผน เพราะว่าตรงขอบนี้จะเป็นฟาร์มหมูทั้งหมดเลย ถนนก็วิ่งฝั่งนู้นนะครับ เข้ามาตรงเทรลเลอร์ มาฝั่งนี้นะครับ มาฝั่งนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ทำทางให้รถเกี่ยวลงด้วยนะครับ ตรงนี้ ทำทางให้รถเกี่ยวลง ตัวนี้จะมีถนนสองเส้นเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่ ทางนี้ด้วย แล้วก็ทางนี้ด้วย โอเคครับผม ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตอนที่ผมไปจบตรงมุมนะครับ <coughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ